ดูผมจะเอาต้นมะม่วงออก ดูที่ว่ามันจะดันทีเดียวล้มเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะ โอ้ล้มเว้ยทีเดียว เพราะว่าดินมันเละเนี่ย เนี่ยดินมันเละดินข้างล่างมันเละ ถ้าจะเอาไปเลื้อย หรือ ต้นมะขามออกไปแล้วต้นนะเออต้นมะม่วงต้นอีกต้นนะ เดี๋ยวก็อุ้มไปให้เขา เพราะว่าเขาลงมาเอาไม่ได้หรอกมันเละ จะลากลากไปให้เขา ลากมาชิ่วเลยฮะ เดี๋ยวลากไปไว้ชายทาง ดึงมา เละดินมันเละ เอาไปเรื่อยไปเรื่อย เรื่อยค่ายไม้ตัน มันอยู่ในที่เราไม่ผิดกฎหมายครับอยู่ในที่เรา ต้นมงมะม่วงป่าต้องใส่ เดี๋ยวก็จะมีพนักงานเลื่อยของแชร์พ่อมาเลื่อย อุ้ย ลากเอา มาให้ใกล้ๆเขาหน่อย เราจะได้ทำงานสบายๆมันเละเนี่ย เราก็เห็นใจเขาเลยยาก แต่น้ำใจเราก็มีเหมือนกัน เอามาใกล้ๆทางให้เขาเขาจะได้ทำงานสบายๆ นี่ สวัสดีนะครับผม เออยังไม่ต้อง ลากมาใกล้ๆก่อน พอแล้วเดี๋ยวไปดัดทั่วหน่อย <laughs> ลุงแกกำลัง นะลุงแกกำลังจะตัด นี่แกก็เลื่อย ยกมาปั๊บโอเคแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม